อัลลอฮ์โปรดประทานความเข้มแข็งให้ไซนับด้วยเถิด โปรดยอมรับความรักของข้าที่มีต่อหลานท่านศาสดาคนนี้ด้วยเถิด
عليك مني السلام يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم.
ไปไปเดินไป ไป เดินเร็วๆ เดินไปสิ ไปเดินไป ไป เดินไป ไวๆ ไป
ณ เมืองกูฟะ
นี่หัวฮุสเซนเหรอ ใช่ครับนายท่าน นี่คือหัวฮุสเซน
ปล่อยเราไปเถอะ ปล่อยเราไป ปล่อยเราไปเถอะ
ระวังลุกขึ้นมาเร็ว
ลุกขึ้นมาเร็ว
ทำใจไว้นะ
ลุกขึ้นเร็วเข้า ปล่อยเราไป ปล่อยเราไปเถอะ
ลุกขึ้นแล้ว
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นมา
อย่าเป็นไรไปนะ
ลุกเดี๋ยวนี้แล้วเดินไป
ลุกเร็วเข้า
เร็ว ลุกขึ้นแล้วเดินไป
ระวังนะ แข็งใจเอาไว้
ลุกขึ้นลุก เดินไป ลุกสิแล้วเดินไปเดินไป เดินไปลุกแล้วเดินไป ลุก
ครอบครัวของเจ้ามาถึงแล้วฮุสเซน ข้าจะให้ชาวกูฟะของข้า รู้ถึงการตายและความอัปยศของเจ้า ไม่มีทางที่เจ้าและครอบครัวจะได้รับการต้อนรับอย่างดีจากชาวกูฟะหรอก พวกชาวบ้าน จะจ้องดูเจ้าและครอบครัวเยี่ยงเฉลยที่ไร้เกียรติ
โอ้อิหม่ามฮุเซน
อิหม่ามฮุเซน อิหม่ามฮุเซน ท่านพ่อ น้องไม่คิดเลยว่าพวกมันจะต้อนรับพี่ข้าแบบนี้ ฮุเซนทำอะไรให้เจ้า เจ้าถึงทำกับเขาเช่นนี้
เจ้าเห็นแล้วใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับฮุสเซน และนี่คือสิ่งที่เจ้าฮุสเซนต้องการนักไม่ใช่เหรอ อยู่มาดีนะก็สบายดีอยู่แล้ว แต่พวกเจ้าดันแห่กันมาที่นี่ทำไม พวกเจ้าจะมาท้าทายเราอย่างนั้นเหรอ ทำอย่างนี้เท่ากับไม่เกรงกลัวเราเลยใช่ไหม ถ้าฮุสเซนอยู่ที่นครมาดีนะ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ สอนศาสนา เพื่อนำพวกเขาสู่สวรรค์ ก็คงไม่เป็นแบบนี้ ข้าเคยได้ยินมาว่า เจ้าไม่เคยปรากฏกายให้ใครเห็นเลยใช่ไหม และถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็ ขอขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า ที่พระองค์ได้ประจานพวกเจ้า ได้ฆ่าล้างพวกเจ้า
ขอขอบคุณองค์อัลเลาะห์ที่พระองค์ให้เราเกิดมาเป็นลูกหลานศาสดามูฮัมหมัด และทำให้เราบริสุทธิ์จากมลทิน แต่องค์อัลเลาะห์เกลียดคนต่ำช้าผู้โกหก ซึ่งบุคคลเหล่านี้ไม่ใช่เรา
เจ้าก็ได้เห็นแล้วนี่ว่าองค์อัลเลาะห์ทำยังไงกับพวกเจ้าไว้บ้าง
ข้าไม่ได้เห็นสิ่งใดเลยนอกจากความงดงามเท่านั้น
ความงดงามเหรอ <laughs> เจ้าเห็นการถูกฆ่าของครอบครัวคือความงดงามเหรอ
องค์อัลเลาะห์ทรงกำหนดให้ครอบครัวของข้าเป็นชะฮีด เขากลับคืนสู่พระองค์อย่างสงบ แต่อีกไม่นานเราก็จะถึงคิวของเจ้า พระองค์จะทรงคิดบัญชีกับเจ้า พระองค์ จะทรงตัดสินความชั่วร้ายของเจ้าอย่างเป็นธรรมแน่นอน
ข้าขอขอบคุณองค์อัลเลาะห์ที่ให้โอกาสข้าได้จับคนอย่างพวกเจ้าผู้กบฏมาเป็นเฉลย และให้โอกาสข้าสังหารฮุสเซนและพวกพ้อง
ที่เจ้าเรียกว่าโอกาสที่ได้ฆ่าอิหม่ามฮุเซน เจ้ารู้ไหมว่าศาสดารักเขาทนุถนอมเขามากเพียงใดใบหน้านี้ศาสดาเคยจูบใบหน้าที่ศาสดาเคยลูบไล้ เจ้าจงเตรียมถูกสอบสวนเถอะ
แต่ถ้าเจ้าไม่หยุดพูด ข้าจะสั่งให้ตัดลิ้นเจ้าซะ
ผู้ที่ทำตามความปิติขององค์อัลเลาะห์จะเป็นผู้ที่นำความกริ้วโกรธจากองค์อัลเลาะห์กลับไปเหรอ นรกยะฮันนัมเปิดรับคนชั่วเสมอ
เจ้าเป็นใคร
ยโส กล้าดียังไงไม่ตอบคำถามท่านเจ้าเมือง
เขาคืออาลีบุตรของอิหม่ามฮุสเซน
พระเจ้ายังไม่ฆ่าอาลีอีกเหรอ
ข้ามีน้องชายอีกคนชื่ออาลีซึ่งพวกเจ้าฆ่าไปแล้ว และในอีกไม่ช้าจะต้องถูกสอบสวนแน่นอน
ไปตายซะ เธอได้ยังไงมาเถียงข้า ข้าฆ่าเจ้าแน่ ชิมมี่
ครับ
เอามันไปตัดหัวเดี๋ยวนี้
อย่านะอิบนุซิยัดพอได้แล้ว เจ้าเข็นฆ่าพวกเราไปมากมายเท่านี้ยังไม่สาแก่ใจเจ้าอีกเหรอ เจ้าฆ่าจนไม่เหลือใครอีกนอกจากเขา ข้าอยากรู้นักว่าใจเจ้ายังมีความเป็นคนอยู่อีกไหม ถ้าเจ้าจะฆ่าเขาก็ฆ่าข้าซะก่อนเถอะ
ท่านเจ้าเมืองครับ ท่านเจ้าเมืองครับ
เฮ้ย
ท่านเจ้าเมือง ท่านฆ่าเขาไม่ได้นะ
ตัดหัวมันเดี๋ยวนี้ ฆ่าพวกมันให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียวฆ่าพวกมันให้หมดเดี๋ยวนี้
ชายผู้นี้กำลังป่วย ปล่อยให้ทรมานตายดีกว่า
ป่วยเหรอ นี่ การเจ็บป่วยนะจะค่อยๆทรมานเจ้ายิ่งกว่าถูกฆ่าซะอีก
องค์อัลเลาะห์จะทรงเยียวยารักษาข้าเอง
เอามันไปขังคุกให้หมด
นายท่าน ข้ามีข่าวมาแจ้งให้ท่านทราบ
ฮุสเซนถูกฆ่าแล้วใช่ไหม
ท่านอิบนุซียัดให้นำสารนี้มาให้ท่าน
เฉลยพวกนี้ ท่านจะนำไปไหน
ไปเมืองชาม
เมืองชามเหรอ
ท่านคอริฟะยาซิดมีคำสั่ง ให้ควบคุมเฉลยนี้ไปเมืองชาม
ท่านก็รู้ดีนี่ว่า อาลีบุตรของอบีตอลิบเคยปกครองเมืองต่างๆในแถบนี้มาก่อน ข้าเกรงว่าถ้าเรานำเฉลยลูกหลานของเขาไปเมืองชาม พร้อมกับหัวของพวกมันแล้วก็พวกชาวบ้านที่ศรัทธาเขาอาจก่อจลาจลครั้งใหญ่เพื่อต่อต้านเรา
งั้นข้าจะจัดเตรียมทหารให้กับเจ้าตามที่เจ้าต้องการ เพื่อคอยคุ้มครองความปลอดภัยระหว่างเดินทาง
เจ้าคิดถึงความล่มสลายและพ่ายแพ้อยู่ใช่ไหมลูกสาวของอาลี
แต่เป็นความล่มสลายและพ่ายแพ้ของผู้อธรรม ต่อคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ของศาสดามูฮัมหมัด
งั้นเหรอ แล้วตอนนี้หัวใจของศาสดามูฮัมหมัด อยู่ไหนซะล่ะ ไม่เห็นว่าหัวกับร่างของหลานรักต้องแยกกันส่วนคนอื่นๆก็ไปเฉลย
อย่าเพิ่งดีใจไปชิมิร เมื่อถึงเวลาใครกระทำการใดย่อมได้รับสิ่งตอบแทนเช่นนั้น ไม่ช้าคนชั่วจะได้ลิ้มรสผลกรรม
การนี้เราควรจะรัดกุมให้มากๆเขาว่าเพื่อความปลอดภัย เราควรจะนำหัวฮุสเซนใส่กล่องไว้จะดีกว่า
ข้าก็เห็นด้วยไม่อย่างนั้นอาจจะถูกแย่งชิง จากผู้จงรักภักดีต่อฮุสเซนก็ได้เรื่องนี้ชิเมียร์ต้องเห็นด้วยแน่
พระราชวังของยะซิด เฮ้ย เออ เออเออ อืม อีกไม่นานหรอกเจ้าจะได้ไปอยู่กับฮุเซนแล้ว ดูสิจะดูสิเห็นหมาตรงนี้ไหม อีกเดี๋ยวก็จะปล่อยให้มันออกมากัดเจ้าข้างนอกนี่ เห็นไหมว่ามันกำลังหิวมันพร้อมจะขย่ำร่างน้อยๆของเจ้าได้ทุกเมื่อ มันจะแทะกินเจ้าแม้แต่กระดูกก็ไม่เหลือ นี่ เฮ้ย เฮ้ย ข้าอยากจะเห็นนักว่าเจ้าจะเจ็บปวดทรมานสักแค่ไหน เจ้าหมาตัวเนี้ยข้าภูมิใจมันแค่ไหนเดี๋ยวก็รู้หิน อีกประเดี๋ยวเจ้าจะได้เห็นว่าลูกรักผู้ซื่อสัตย์ภักดีของข้าเวลาที่มันกัดฉีกเนื้อจะเป็นชิ้นๆเป็นยังไง <laughs> นี่ ปล่อยหมาออกจากกรงเดี๋ยวนี้
อย่านะนายท่าน นางกำลังตั้งครรภ์อยู่
ลูกของข้าเหรอ
รอให้ลูกท่านคลอดก่อนแล้วค่อยฆ่านาง
ลูกของข้า
ใช่ลูกของท่าน
ข้าขอสาบานต่อองค์อัลเลาะห์
ณ เมืองลีนา
การตายของอิหม่ามฮุเซนจะต้องไม่เสียเปล่าอิหม่ามปกป้องอิสลามสู้เพื่อคุณธรรมมีสัจจะ สอนให้คนทำดี เรียกร้องให้ห้ามปรามความชั่ว ทำตามหลักของชาริอัตไม่เกรงอำนาจชั่วประกาศชัดว่าไม่ยอมรับผู้ปกครองอย่างยาซิด ถ้าอิหม่ามฮุเซนต้องถูกตัดศีรษะพวกเราก็ขอต่อสู้เพื่อปกป้อง อุดมการณ์และลูกหลานท่าน
ต้องพาเฉลยเข้าเมืองก่อนข้ามไม่ได้ป้องกันเร็ว
ไม่ เขาไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด
นายท่าน นางขอเพียงให้ท่านอนุญาตปล่อยเด็กและสตรีไปเท่านั้น เพื่อลบล้างมลทินเรื่องสังหารอิหม่ามฮุสเซนบุตรของอาลี
จะขออะไรก็ได้แต่ยกเว้นเรื่องนี้ได้ไหม
ข้ามีเรื่องร้องเรียน
มีอะไรว่ามา
ทางชายแดนแจ้งว่ามีชาวบ้านหนีภัยเข้ามา
แล้วไงจะให้ข้าออกไปยึดกรุงโรมเลยไหม
ตอนนี้กองกำลังกรุงโรมได้ล่วงล้ำเขตแดนของเราแล้วมันปล้นสะดมเข่นฆ่าชาวบ้านจากครอบครัวมุสลิมของเรา
งั้นส่งสารไปกรุงโรมแจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้พวกเขารู้
นายท่านแต่ถ้าเรา
ไม่มีแต่ ทำตามที่ข้าสั่งเดี๋ยวนี้